มื้อนี้พออยู่ Paw Gin จะนำเสนอจะพามาเฮ็ดกล้วยหมักเนาะค่ะเนาะ เพื่อลดต้นทุน อ่า หัวอาหารแพงแรงช่วงนี้ขึ้นอาทิตย์ละเทื่อเลย เอ่อ วัตถุดิบนะคะก็มีต้นกล้วยสับ สับละเอียดเนาะค่ะ หรือว่าจะสับส่ำนี่ล่ะค่ะ เพื่อให้ไก่ที่มันกินง่ายๆเนาะค่ะ สอง กากน้ำตาล สาม เกลือแกง สี่ EM EM นี่เราใส่เพื่อเร่งกระบวนการหมักเนาะค่ะให้เร็วขึ้น อ่า ขั้นตอนในการเฮ็ดขั้นแรกเลยเนาะค่ะ อ่า ใส่กากน้ำตาลค่ะ กากน้ำตาลเราก็กะปริมาณเอาพอดีน่ะนะค่ะ กะว่า เออ เราคลุกแล้วมันก็ทั่ว อ่า กล้วยพอดี กากน้ำตาลนี่จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์เนาะค่ะเนาะ สอง เกลือแกง เกลือแกงเกลือเราเฮ็ดกับข้าวนี่ล่ะค่ะ ใส่หน่อยหนึ่งบ่ต้องใส่หลาย แล้วก็ใส่ อี เอ็ม เนาะค่ะ หัวเชื้อ อี เอ็ม เพื่อเร่งกระบวนการหมักค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน อ่า กับก้นกล้วยสับเลยค่ะ วัตถุประสงค์ที่เราเฮ็ดกล้วยหมักมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เพื่อ อ่า หมักกล้วยนี่เพื่อให้เกิดโปรตีนในกล้วย แล้วก็ แล้วก็ช่วยเรื่องค่าอาหารแพง ก็คือว่าเราสามารถใช้ทดแทนหัวอาหารได้ หรือเราสิผสมกับหัวอาหาร หรือรำข้าวหรือปลายข้าวก็ได้นะค่ะ อยู่นี่ก็สิให้ไก่กินแบบนี้มาตลอดเนาะค่ะเนาะ เราจะหมักไว้ประมาณห้าถึงเจ็ดมื้อเพื่อให้เกิดโปรตีนแล้วนำมาให้ไก่กิน คืออยู่นี่เราก็สิผสมหัวอาหารแล้วก็รำข้าว ถ้ามีปลายข้าวก็จะผสมปลายข้าวนำหั้นนะค่ะให้ไก่กิน ไก่ก็กินดีค่ะ บัดนี้ผลผลิตที่เราได้ เราลองเบิ่งแล้วก็คือบ่แตกต่างกับเราให้หัวอาหารเพียวเพียวนะค่ะ เพราะว่าเราก็ให้ไก่กินอิ่มอยู่ เอ้อ ไก่ไข่ก็ไข่ ไข่ดีอยู่ ไก่บ้านก็ใหญ่ตามสมควรก็คือบ่ได้แตกต่างนั่นนะค่ะ ก็ถือว่าช่วยได้หลายแรง ที่เพิ่นส่งเสริมให้เฮ็ดกล้วยหมักเพื่อลดต้นทุนให้เกษตรกรรายย่อยนี่ โอ้ ได้ผลแรงค่ะ ก็เลยอยาก อ่า สนับสนุนให้ผู้ที่เลี้ยงไก่หรืออยากลดต้นทุนเรื่องค่าหัวอาหารนี่ช่วยได้หลายค่ะ อยู่นี่ถังหนึ่ง ถังนี่ก็ประมาณ เอ่อ ถังดำเพิ่นขายถังละร้อยเนาะ ก็บ่ถังใหญ่แรง แต่ว่าอยู่นี่ก็กินได้เกือบเดือนอยู่ค่ะ ให้ไก่ไข่เทิงไก่บ้านกิน ไก่ไข่ประมาณห้าสิบตัว ไก่บ้านก็คันให้แต่ไก่ใหญ่ ไก่น้อยเราก็ให้หัวอาหารคือเก่า หลังจากเราคลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็สิใส่ถังดำแล้วก็ปิดฝาไว้ ห้าถึงเจ็ดมื้อ เราก็จะมาให้ไก่กินน่ะนะค่ะ อยู่นี่น่ะไก่มักแรงกินดีแรงค่ะ แย่งกันเลย ไอ้กล้วยเนี่ย ช่วยได้หลาย อ่า เอาใส่ถังเนาะค่ะเนาะ ใส่ถังแล้วก็ปิดฝา อืม คือคันมีไผมีสงสัยหยังก็สามารถ อ่า คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ แสดงความคิดเห็นได้ หรือไผจะแนะนำหยัง ก็อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็ กดไอ้ถูกใจนำเด้อค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อค่ะ หลังจากเราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้ว เราก็นำมาใส่ถังหมักเนาะค่ะเนาะ สิใส่ให้เต็มนี่แล้วก็ปิดฝาไว้ ห้าถึงเจ็ดมื้อเราสิมานำให้ไก่กินนะคะ เราสิหมักจนเต็มนี่ล่ะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ นำเสนอเท่านี้เนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอา อ่า คลิปที่เราให้ไก่กินหลังจากเราหมักอิหยังเรียบร้อยแล้ว ว่าไก่ มักกินส่ำใดนั่นนะค่ะ สวัสดีค่ะ